เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม Hastgame mongus ตอนนี้มาอยู่กันใน VENGE IO อีกเช่นเคยซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแบบยาวๆครับผมนะซึ่ง part ที่เราก็เล่นประมาณ สิบ นาทีนะเพราะผมใช้โปรแกรมแบบดีแกรมนะแต่วันนี้เราจะมาอัดคลิปใน Windows แทน มาแน่นอนก็เล่นด่าน ด่านที่ผมชอบที่มันด่านแบบรถถัง ไม่สิไม่สิมันเป็นรถอะไรสักอย่างด่านด่านด่านให้จนถึงชนะเลย โอเคมา
Fantastic.
รู้สึกว่าใส่ผมแค่สเก็ปเพราะว่าผมแก้เบื่อ เป็นการแก้เบื่อโอ้วันนี้ชุลมุนแล้ว
That's much better.
มา มาสองตัว ถ้าผมอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องดันให้ให้เข้าถึงสุดเลย ต้องดูไว้ว่าแต่ว่าแต่เขาไม่ช่วยเลยนะ มันยืนหันหน้า โอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเจ้าของเจ้าของ ไม่ว่าเราต้องแปลงร่าง มาสิมันจะเปลี่ยน item เออเปลี่ยน item
Time.
มาเปลี่ยน item แม่งเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยิง โดนไหมโดนไหมเออโดนโดนอุ้ยดันดันโอ้โห ต้องดันเข้าเลยดันดันดันเอ้ย come on come on เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าเร็ว เฮ้ยโอ้โห โอเคโอเคขอบใจขอบใจ อุ้ยเกือบไปแล้วไม่ล่ะ โยนไว้ใช่ไหมแล้วก็เอ้ยโอ้ใครยิงวะ โดนทั้งคู่เลย โอ้ยตกน้ำ
Time for stroke.
มีสุดท้ายด้วยไม่สุดท้ายหรอก เขาแค่
You have my attention now.
เล่นน้ำไปดันซุ่มซ่ามจังงั้น อืม ตายเพราะไปเกมกระตุกแฮะคุณผู้ ชม
I like that one, not gonna lie.
ช่วงนี้ช่วงนี้ฝนตกนะ คุณพัดจอร์ดอ้าวเฮ้ยไปเครื่องทางไหนวะเนี่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวน้องหายไปไหนวะ
Time for the master stroke.
เอ้าหายน่าจะเปลี่ยน item ซะมากกว่านะ อืม ว่าแต่เพื่อนเราอยู่ไหนวะเฮ้ย โอ้เจ้าของแม่งมาแล้วปาไว้ตรงนี้แหละ ไม่โดน เรียบห้ามเปลี่ยนกระสุนระหว่างคนเจ้าของมา โอเคโอ้ ใครยิง sniper วะ
Next time you want to chase.
โอเคเกมกระตุกนะโอ้โอ้เอาเข้าไปเอาเข้าไป มา โดนไหมโดนไหมโดนเอ้ยสองตัวสองตัว ไม่กลับไปเหมือนเดิมแต่เกมกระตุกโอ้โห เอาเอาเอาเกมกระตุก อืม ยิงไม่โดน นึกว่ายิงนก เออนั่นแหละโดน มันก็ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
Let them try and
ไม่โดน มันไม่ตายมันตายเพราะว่าเกมกระตุกนี่แหละ โอเคคราวนี้มีสามตัวแล้วตายแน่นอนเหลือตัวเดียว แต่เพื่อนเราไม่เล่น ตายแน่เลย ดัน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 แล้วเข้าแล้วเข้าโอ้อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้า กลับมากับมันไปชุบไปชุบ โอเคเกมกระตุกช่วงนี้ฟ้าร้องอยู่ โอ้โหน่ากลัวไหมเนี่ย อุ้ย ไม่โดนไม่โดนยิงไม่โดน อือหือ บอกแล้วห้ามกระโดดลงไป
Showtime.
มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเยอะอืม
Let them try and stop me.
แม่งไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ยเร็ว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 รีบดันเร็วรีบดันเร็วมันอยู่ไหนโอ้โหยังไงมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยมันติดมันติดอือหือนั่นแหละแล้วก็ปาบแม่ง นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเร็ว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  ช่างแม่งช่างไม่เจอ ยิงไม่โดน นี่ผมจะยิงใครเนี่ยยิงนกหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหวอ่ะอันนี้ไม่ไหวแน่นอน ยิงไม่โดนแม่งยิงไม่โดนโอ้โหนี่ก็ยิงนกพีกาบเลยแม่งอยากจะยิงโอ้ตายมันยิงไม่โดน แล้วก็บวกกับเกมกระตุก
Showtime.
โอเคมันกำลังมันจะลงมาตอนนี้ไม่ได้ปาระเบิดเลย ดันดันดันเร็วๆดูตรงนี้ไหม ยังไงมันมาแล้วมันมาแล้วเจ้าของเจ้าของ โดนจริงจังหวะนี้แหละ อืมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง แพ้แน่นอนผมว่าถ้าถึงยี่ถ้าถึงเยอะเนี่ยยี่สิบเจ็ดแพ้แพ้แพ้ ไม่ต้องบอกแล้วแพ้แน่นอน โอเคแพ้ แม่งเจ้าชอด โอ้ my god นี่ผมฆ่าสิบห้าตัวอ้าว เดี๋ยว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  นี่แพ้นะเฮ้ยนั้นเอาดานเหมือนเดิมดีกว่า เฮ้ยมันตายเพราะไอ้เพื่อนมันไม่เล่นมันออกแล้วโอ้โหไม่ไหว สามรุมหนึ่งไม่ไหวแน่นอนถ้ามีเพื่อนแล้วก็จอดสู้หนึ่งคนนี้ผมว่าไหวนี่เลย
มัสบอทบอทเทรดคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลเทรดอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่
โอเคผมว่าโฆษณามาเพราะว่าไม่มีอะไรจะตัดแล้ว
ชั่ว
โอเคนี่สวยอ้าวว่าแต่เพื่อนไปอยู่ใน ตกแมปหรอวะเนี่ย
Catch that!
ยิง อืม มาเอาชนะเลย แล้วว่าแต่เพื่อนอยู่ไหนวะ
Stop me.
ทำไมเพื่อนอยู่ใต้ใต้ดินวะสงสัยตกตกบันไดใต้ดิน <laughs> ตกแมปมั้งเออน่าจะตกแมป ผมก็เปลี่ยนน้ำตกแมปเนี่ยตกแมปก็ก็กลับมาเป็นใหม่ ไอเนี่ยมันเล่นหรือเปล่าวะ ถ้ามันไม่เล่นมันก็ออกดิแต่ไอเนี่ยมันไม่ออกไอเนี่ยมันอยู่ได้ไงวะมันติด หรือว่าอยู่ว่าติดอยู่ในน้ำหรือเปล่า ก็ไปพวกสีแดง ไม่ยอมออกมาเล่น โอ้ยนั่นไงนั่นไงเจ้าของเจ้าของ อืม
That's much better.
ไหนวะช่างมันโอ้ยโอ้โหมันอยู่ตรงนั้น เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วมีคนดันมีคนดันแต่เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อน come on man come on man ช่วงนี้ฟ้าร้องต้องระวังไว้
Like that lie.
โอ้ฟ้าร้องหนักขนาดนี้แล้ว นี่เราจะฟ้ามาร้องตอน cast เกม
That's one for the record books.
อ้าวกี่คนวะเดี๋ยว ตอนนี้ผมเหลือสองคนแล้วสองคนนี้ผมว่าได้แน่นอนโอ๊ยเจ้าของมายังไม่ตัดพูดกับคำเลย อืมไม่ทันพูดขาดคำ
Much better.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมาทางนั้น
I am feeling better now.
ไม่มี อุ้ยโอ้โห มาอย่างนี้เลยอือหือนั่นไงเจ้าของมันดักอยู่มันดักมันดักแล้วก็แล้วก็ วึบโอ้ยตกน้ำอืมตกน้ำแบบไม่น่ากระโดดเลย
I am feeling
แม่งไม่น่าโดดน้ำเลยอืมโอเคโอเคมันดันอยู่ เอ้ยอืมเอ้ยสองนาทีแล้วสองนาทีแล้ว มันจะมาด้านหลัง นั่นไงเจ้าของเจ้าของปลาไม่ ไม่โดน ไม่โดนระเบิดอุ้ยอุ้ยระเบิดมันอืออืมอืม คนนึงนี่ก็โหดเลยนะถ้าเป็นสี่คนเฮ้ยอือหือ มันวับด้านหลังโอ้โหไม่ สังเกตเลยมา
Next time you wanna bet chicks.
จำไว้จำไว้เราลืมไว้อืมอ้าวเชียนี่ปลาโดนน้ำโอเคโดนโดนโดนจังหวะนี้แหละอืม
That's one for the record books.
อ้าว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  กลิ้งไปไหนเนี่ย ต้องก็ต้องหลบก่อนหลบก่อน เจ้าของมันจะมา โอ้ยมันมาได้ไงวะ What the fuck man มันมาได้ไงเนี่ยอ๋อ ยิงไม่โดน เอาเอาติดติดติด โอ้โหตายแม่เจ้าช่วย เฮ้ยมันมาได้ไงวะ
Feeling better now.
เฮ้ยคนนี้นี่หนักสุดเลยมันมายังไงวะเนี่ย โอ้มีคนได้แล้วเหล็กมันย้อนกลับ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมายังไงวะ
Let them try and stop me.
เห็นเรายังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนี้ ปาระเบิดก่อนโอ้นี่ไงมาไม่อือหือ ไอ้เจ้านี่ยิงไม่โดนบวกกับเสียเวลาการใส่กระสุน เอาเอาเอากว้างกว้าง อือ ตายตายกับมัน โอ้ไม่โดน ยิงไม่โดนยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนโอ้โหมันกระโดดเลยอย่างนี้เลย เออนั่น
Let them try and stop
เดี๋ยวจะต้องกลับก่อนนะเดี๋ยวเจ้าของแม่งจะมา <laughs> หลบก่อนหลบก่อน
Feeling better now.
นั่นไงนั่นไงมันมาอย่างนี้เลย โอ้ไม่โดน คุณพัดช่วยยิงไม่โดนโอ้นี่ไงมันจะมาดังนี้แล้ว โอเคชนะแล้วโอ้โหโอเคดีแล้ว ดีนะที่เราผมชนะ โอเคไว้แค่นี้ก็หมดนะรู้สึกว่าจะจบแค่นี้แหละเพราะว่าฝนฟ้าเริ่มจะร้องมาโอเคนะไว้แค่นี้ก็หมดนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็หมดนะเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับท่านผู้ชม